แกใช่ไหมตัวตั้งตัวตีสืบเรื่องของฉัน แย่งผัวคืนไปจนได้แล้วนักสารเลว
ทุกคำพูดของเธอ มันสะท้อนถึงสันดานของตัวเธอเองนะ
สันดานฆาตกรไง
นี่ยังน้อยไปกับสิ่งที่เธอทำกับพี่ชายฉันกับครอบครัวของฉัน ไหน ดูแผลผ่าตัดหน่อยสิ
แผลผ่าตัดอะไรคะ
ไม่ต้อง
คุณพาด
ไม่เดี๋ยวก่อนเลย
คุณพาช่วยดาวด้วยน้องสาวคุณหาเรื่องนะคุณพาช่วย คุณพาช่วยดาวด้วยคุณพา
เดี๋ยวก่อน
พาพอกันคุณพาไม่คุณพาช่วยดาวด้วยคุณพาไม่
แผลผ่าตัดเธอเลือดออกนะ พี่พาดคะ พวกเราเพิ่งมาจากที่โรงพยาบาลค่ะ ที่ดาวหายตัวไปหลายวันน่ะ เขาแอบไปผ่าตัดมา ดาวท้องนอกมดลูกแล้วตอนนี้ก็เอาลูกออกไปแล้วด้วย ตอนนี้ประวัติทั้งหมดอยู่ที่ตำรวจแล้วค่ะ
คุณพาดคะ คุณพาด คุณพาดยกโทษให้ดาวด้วยดาวรักคุณพาด ดาวถึงได้โกหกคุณพาดไป ดาวเสียคุณพาดไปไม่ได้แล้ว
ดาว เธอมันนางอสรพิษออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลย ไป
คุณพาด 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 คุณพาดคะคุณพาด คุณพาด คุณพาด คุณพาดเราเอาใจคุณพาดมาใส่ใจดาวสิคะ คนที่เรารักยอมแต่งงานเพราะลูก ถ้าเขารู้ว่าเราไม่มีลูก เขาก็ทิ้งเรา คุณพาดสงสารดาวบ้างสิคะ
ผมสงสารตัวเองที่เคยเผลอใจผู้หญิงแบบคุณ
คุณพา ให้โอกาสดาวนะ ดาวจะทำทุกอย่างให้คุณมาศกลับมาชอบดาว ดาวจะมีลูกให้คุณมาศหลายๆคน
ลูกผมต้องไม่มีแม่เร็วๆอย่างคุณ
อยากให้นางปัญชลีเป็นแม่ของลูกใช่ไหม
แกใช่ไหมตัวตั้งตัวตีสืบเรื่องของฉัน แย่งผัวคืนไปจนได้นะนักสารเลว
ทุกคำพูดของเธอ มันสะท้อนถึงสันดานของตัวเธอเองนะ
สันดานฆาตกรไง คุณตำรวจค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ เชิญด้านนี้เลยค่ะ อยู่ทางด้านนู้นเลยค่ะ ก่อนส่งตัวให้ตำรวจ ฉันขอตบสักชาติเถอะ
อย่านะแพร เดี๋ยวมือนุแพรจะสกปรก เสียงตบเมื่อกี้ ถือว่าเป็นการปัดเป่าขับไล่เสนียดจัญไร เอาความเลวทรามต่ำช้าของเธอไปขังไว้ในคุก จะได้ไม่ออกมาทำร้ายคนอื่นเขาอีก
ถ้าอยากได้นัก ก็ไม่แย่งไปอย่างฉัน ไม่เคยกลัวใคร ต้องยอมให้เธอ ต้องนั่งร้องไห้แบบนั้นเธอคงจะฝัน อยากแย่งความรัก ก็ลองดูจะได้รู้ว่าคนอย่างฉัน ยอมเสียทุกอย่าง แต่จะไม่มีทางเสียเขาให้